โรงเรียนบ้านด่านเป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสาม ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่ติดชายแดนประเทศลาว มีแม่น้ำโขงและแม่น้ำมูลไหลมาบรรจบกัน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยมีนางนิพพันธ์โพอ่อนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายนิติพลจันดาสาย ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านด่าน มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบเอ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสาม คน อัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน ความสามัคคี ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ผลการดำเนินงานประเมินโรงเรียนคุณธรรม ตามหลักการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับสามดาว ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้รับทราบดังนี้ สภาพบริบทของโรงเรียน ซึ่งประกอบไปด้วย ป้ายโรงเรียน พุทธสถาน ป้ายอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนที่จัดไว้ในบริเวณที่สามารถมองเห็นได้อย่างเด่นชัด โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมที่สงบ สะอาด ร่มรื่น ปลอดอบายมุข โดยโรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศโรงเรียนเป็นสิ่งสำคัญว่า โรงเรียนที่มีบรรยากาศดี มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย ปลอดอบายมุข จะเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้ดำเนินการปรับปรุงสภาพแวดล้อม เช่น สนามกีฬา สนามเด็กเล่น จุดดื่มน้ำสะอาด บริเวณทิ้งขยะ ห้องผู้บริหาร ห้องพักครู ห้องน้ำนักเรียนที่สะอาด อาคารสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้พร้อมมากที่สุด ห้องปฏิบัติการ ห้องประชุม โรงอาหารที่เพียงพอ มีห้องเรียนที่นักเรียนและครู รวมกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่เรียน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้ห้องคุณธรรมของโรงเรียนในการดำเนินกิจกรรม นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านด่านยังได้อาศัยสภาพแวดล้อม บริเวณอาคารสถาน ในการพัฒนาจิตใจของบุคลากรทุกฝ่าย โดยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ ดูแลเพื่อฝึกความสามัคคี ความมีวินัย และความรับผิดชอบ ดังนั้น ทุกเช้า ครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเอง ตามที่ได้รับมอบหมาย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านด่าน ทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีความสามารถในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรมได้ ปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก จึงส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านด่าน มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการพัฒนาตนเองตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน และเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านด่าน มีความมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนานักเรียน บุคลากร และชุมชนให้เป็นแบบอย่างที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ